สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องสมการการแตกตัวของกรดและเบสนะคะ วันนี้มีสองข้อนะคะ เราก็มาเริ่มกันนะคะที่ข้อหนึ่งเลยนะคะ สารละลายกรด เอช เอฟ มีความเข้มข้นเท่ากับสอง เอ็ม โอ แอล ต่อ ดี เอ็ม กำลังสามนะคะ ความเข้มข้นเท่ากับ C มีร้อยละการแตกตัวเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ก็คือเปอร์เซ็นต์นะ จงหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะคะ เอช สาม โอ บวก จากสูตร เปอร์เซ็นต์เท่ากับ วงเล็บ เอช สาม โอ บวก วงเล็บนะคะ ส่วนด้วย C คูณหนึ่งร้อย เท่ากับ เปอร์เซ็นต์นะคะ เขาให้ให้มาคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ เอช สาม โอ บวกนะคะ ก็ติดไว้เหมือนเดิมเลย ส่วนด้วยความเข้มข้นนะคะ เขาให้มาคือ สอง คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็จะมาย้ายข้างกันนะคะ ย้าย เอช ซี โอ เอช สาม โอ บวกนะคะ แล้วก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เท่ากับ สอง หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ สอง คูณ สิบ กำลังลบสาม เอ็ม โอ แอล ต่อ ดี เอ็ม กำลังสามนะคะ ข้อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อสองนะคะ สารละลายกรด เอช ซี เอ็น มีความเข้มข้นเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เอ็ม โอ แอล ต่อ ดี เอ็ม กำลังสามนะคะ ความเข้มข้นก็คือ C ค่ะ แล้วเขาก็มีค่าคงที่ เค เอ นะคะ เท่ากับ อ้าว โจทย์ผิดนะคะ จะมาแก้นะคะ มีค่า เค เอ นะคะ เท่ากับ สอง คูณ สิบ กำลังลบเจ็ดนะคะ ซึ่งโจทย์ก็ผิดพลาดไปนิดนึงนะคะ จงหาร้อยละการแตกตัวของกรดนี้นะคะ ใส่สูตรเลยค่ะ สูตร เปอร์เซ็นต์เท่ากับ square root เค เอ ส่วนด้วย C คูณหนึ่งร้อยนะคะ เท่ากับ เขาให้หาเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ติดเปอร์เซ็นต์ไว้นะ เท่ากับ square root สองคูณสิบลบเจ็ดส่วนด้วย ศูนย์จุดสอง นะคะ คูณด้วยหนึ่งร้อย เท่ากับ square root ศูนย์อ่า ผิดพลาดแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตลบนะคะ เท่ากับ square root หนึ่ง เอ่อ เท่ากับสิบนะคะ ลบหกคูณหนึ่งร้อยนะคะ เท่ากับ สิบ ลบสามนะคะ สิบลบสามก็คือได้มาจากการถอด square root สิบกำลังลบหกนะคะ คูณ คูณด้วย สิบลบ เอ้ย สิบกำลังสองนะคะ สิบกำลังสองก็ได้มาจากอ่าหนึ่งร้อยนะคะ เท่ากับ คูณกันแล้วนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบ ลบหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ข้อนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ